โอเค
ได้ ก็เหมือนที่บอกทุกเกมใช่ไหมครับใครไปไหน ได้ครับ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
แข็งมาก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มิงมิงมิง มิหมิงมูราสกิ
กลางคู่สอง
มันจบไหนดูด้วย
โอ้ตาตานี้กูดูไม่ได้ว่ะ
จะ
จะบนจะบนจะบน
สปันคีไป
ไอโซมันโผล่มาแล้ว ไอโซมาบนนะ
เอฟโฟ บน
ว่าไหวคนเดียวเดียว
สตาร์อยู่ฟูสตาร์อยู่ฟู
มามามาเชื่อมเชื่อมจิตเชื่อมจิต
ตายไว สตาร์ขึ้นบน กำลังเดินขึ้น
เมย์เมย์มาขึ้นนะครับตัว
อ่ะไม่ขึ้น
เออ
ป่าอยู่แดงนะ ก็อยู่แดง
น่ากลัว
ก็เลนล่างกูสุดไปไหนวะน่ะ เฮ้ย
<laughs>
รับกูดิไอ้หมีเดี๋ยวมารับกู มันจะมาปิดกูไม่ปิดหรอก
ดูอยู่ดูอยู่ไม่ไม่ติดไม่ติด
ไอโบมัน มันมันมันฟาร์มเสร็จแล้วนะโบะระวัง
ใช่ใช่
นี่ดิซาโต้มันโผล่บนเดี๋ยวต้องอ้อมอ่ะ
เออเมื่อกี้โผล่เอากลัวเอาไปโดน
โอนมาไม่ได้แต่เสียมานะแต่ว่าขี่ไม่สี่
อ้อม
เฮ้ยมันลงไปนะระวังนะ ลงเยอะลงเยอะลงเยอะ
ไอ้บอส
ไอ้นี่อันตินะ
แล้ว
ไอ้กูกลัวได้กูได้กูเอาไปกูเอาไป
โบอันติ
ไป
มามา
โบอันติ
ไอ้หมีเอาไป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 เดี๋ยวกูเปิดให้กูเปิดให้
เอามังกร แล้ว
โบอันติซันต้าอันติ
ไปที่หน้าไอ้เหี้ยแม่ง เล่ามาเล่ามา
ฉีกำลังไปฉีกำลังไป
โอ้มันไม่ออกว่ะ
ฉียังไม่สี่นะฉียังไม่
ยัง หยิบไปยัง
สวย
เอ๊ะ
ฉีสี่นะฉีสี่แล้ว
สี่แล้วสี่แล้วลองผักเอ๊ะเอโวโดนมาจับเอโวมาจับเอโวมา
ฉี
เอาไปไปกูโดน
จับเอโว
ฉีอยู่นี่ฮะ
ได้ได้ได้
มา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 
ฉีอยู่
เฮ้ยฟิกฟิกไปโอฟิกไปโอฟิก เดี๋ยวได้
ฉีมันกลับเลนฉีกลับเลน
เนี่ยสตาร์ดิ
เอ้ยบินแล้วบินแล้วสตาร์บินสตาร์บิน
อ๋อสตาร์สตาร์ฟิกสตาร์ฟิก
สตาร์เกือบตายสตาร์เกือบตาย
เดี๋ยวเสร็จไปคุมดาร์กเลยเดี๋ยวกู
เอาเข้าฟ้าเข้าฟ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 ้า
ไอหมีไม่
ฟ้าเสร็จ
โบ
อยู่นะ
เอาได้ต่อฟ้าเสร็จเอาได้ต่อ
โบอยู่
เฮ้ยระวังพลิกระวังผักมันผัก
กูไม่อยู่ดาร์ก
เอ๊ะ
ผักแล้วผักแล้ว
เฮ้ยตามมาหน่อยตามมาหน่อยตามมาหน่อย
ไปไปดัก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 
ตามให้ได้ เดี๋ยวกูกลับเดนะ
ไหวเปล่าวะ
เออ
ไม่ไหวไม่ไหว
ได้
เอาคลิปเลย
เฮ้ยโบะมาโบะมาโบะมา
ไม่ไหวไม่ไหวไอ ไอไอหมีภูไม่อยู่
โบะเตี๋ยวโบะเตี๋ยวโบะเตี๋ยว
พอพอพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเอาได้นะโบะมันเตี๋ยว
กลับ กลับ
กลับเดนกลับเดน
กลับบ้านเฮากลับบ้านเฮากลับบ้านเฮา
กูตายว่ะ
ไม่เป็นไร
อะไรให้พอไม่เป็นไร
เออไม่ไหวโอ๊ตเออไม่ไหว
ว่ากูจะรอดไหมเนี่ย มันฟิก
นี่ได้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 
โอ้ไม่เอาอะ ไอ้พี่ท็อปได้อยู่นะพี่ท็อปมีฟิกไหมมันไม่มีฟิกพี่ท็อปมันไม่มีฟิก
ไม่มี
เป็นโซนเจ็บเป็นโซนเจ็บ
พี่ท็อปพอเลยก็ได้พี่ท็อปพอเลยก็ได้ไม่ไหวไม่ไหว
ลองซาต้านะข้างล่าง
น่าจะคู่กลางน่าจะขึ้นบน
ตัวโกซาต้าแม็กอะตอนเนี้ย
เป็นโซนเจ็บแล้วเลย
น่าจะขึ้นบนนะระวัง
โอเค
เนี่ยมันทิ้งกลางแล้วน่าจะอยู่บน น่าจะคุ้มเนี่ยคุ้มหน้าเนี่ย
โบว่าโบน่าจะลง
ไม่ได้หรอเออเออเอา
ไม่มีไม่มี
เขาน่าจะหลุด
อะไรวะ
ไม่เจ็บอ่ะ
ใช่ <laughs> โดนเคิร์กไงเมื่อกี้
อืม เออมาฟ้า
เอาเอา
ระวังนะมันอยู่นะ
แค่สอง
เอ้ยเอนโซ
จะหนีผีปิดนะ
มีฮิวนะซาโต้มีฮิว
จะหนี เอาฉี่ไหม ลงไปลงไปลงไป
ไม่ ไม่ไหวแล้วเลยไปก่อน
เฮ้ยอย่าอย่าฟิกมา โอเครอเดี๋ยว
แล้วพี่ไปแล้วเอ้ยพี่ท็อปผมรอเล่นกับพี่ท็อปได้นะ เดี๋ยว
โอเคครับ
เดี๋ยว
ผมเป็นตัวรอดให้เดี๋ยวผมเป็นตัวรอดให้
เนี่ยมันบินแล้วมันบินแล้วมันบินแล้ว
โอ้
บอลสี่แล้วบอลสี่แล้ว
นี่ดีวะ ถ้าเกิดมันบินมากูตายเลย
<laughs>
ก็รอคลิปก่อนไหม
อ้าวไม่ทันละ
ที่ไปเอากลาง
เอ้ย โบะโบกลางอะไอ้ซาต้าอยู่บนอ่ะ
ดูก็ซาต้าบน
เอ๊ะ
เฮ้ยแสดงว่าซาต้าเอ้ยเอนโซเอนโซมันจะดึง
ไม่น่าจะเก็บเลย เฮ้ยมังกรเกิดไหม
ไอ้ทามี่มังกรเกิดนะ
มังกรเกิดอ่ะไอ้ไอ้โอ๊ตบ้าล่างเลยล่อฉี่ยังไงก็ได้ให้มันฉี่มา
ไม่ไปไหนครับ
เอาเลยไป
คุยกับมาส่วนตัวสอง
ไล่โบะให้แล้ว เรามีใครตาย
เฮ้ยไอ้มีฮิวมีฮิวมีภูไอ้มีภู
มึงเพิ่งพูดอ่ะไอ้เหี้ย
เออใช่มันกูเปลี่ยนไปล้างแล้ว
พี่ท็อปจะเอา ได้พี่ท็อปมันไม่ฝั่ง
ไม่มีผิดนะ
โบอยู่กลางโบอยู่กลางโบอยู่กลาง
เดี๋ยวพาไปพาพี่ท็อปมาผมฟิกมันฟิกมันฟิกพอพอพอพี่ท็อปกลับเลย
เออถ่ายได้ถ่ายได้ ตรงกลางลง
ตาต้าอยู่ไหนผมเลยนะกูจะเล่นละเล่นคนนะ
ตาต้า ตาต้าลงมา
ลงเหรอ
ลง
ไม่ไม่ไม่อยู่บน
บน
เล่นบนต่อ
ไม่ไหวโอ๊ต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 
กูมันไม่มีฟิกไอหมีมันไม่มีฟิก แต่มันมีผักเลย
ตาต้าอยู่บนนะเห็น
เอามามามา พอพอพอแล้ว
ไอ้แชร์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  damage กัน
กูไปเอา กูไม่ไหวกูกลับมา
กูตาย
จะตายอ่ะต้องต้องรีคู่อ่ะ
เร็ว เร็วยังไม่ทันละ
เฮ้ยดูบนได้หน่อยได้ปะ
ไอ้เพื่อนกูออกกับมูเลตก่อนแล้วก็กอดสะท้อนก่อนดิ
เอ้ยเข้า
ไอ้ไอ้
กูว่ากอดท้อนก่อน
ไอ้ครับ
อดอดเข้ากลางดิอด
โอเค
เดี๋ยวไป
ไม่กู กูว่าคือล็อกชิลด้วย
เอาเราชิวก่อนนะ
เออ
เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย
โอ้แล้วดูไอโอ๊ตดิพ่อหนุ่มหมัดโต
แน่นอน
เหี้ยต่อยบู
อดกลับเลนกลับกลับเลน
กลับไปเลยกลับไปเลยเลนล่างระวัง
เดี๋ยว
เลนล่างจะสองสามตัวนะมันน่าจะตีดาว
เฮ้ยมันน่าตีดาร์กอยู่ ไม่ แต่เดี๋ยวมันก็มาตี
เฮ้ยซาต้าหุ่นกันนะเป็นบนนี้
แอนโซหายนะแอนโซหาย
โอเค
โซหาย
ได้จะไป
โกโกโก
ซาต้าขึ้นบนซาต้าขึ้นบน
ได้ได้
ซาต้าขึ้นบนซาต้าขึ้นบน
มาโอ๊ต
ไป
ไปครับ
เฮ้ยไปไปช่วยพี่ท็อปอะ
ซาต้าบินแล้ว
เฮ้ยซาต้าไปแล้ว
พลิกแล้ว
ไปสตาร์ท
เฮ้ยโบอยู่นี่โบอยู่นี่
ไหวเล่นต่อเล่นต่อ
เอากลางได้ กลางได้ป้อมกลางได้โอ้โหโห
ได้ได้
โอเคโอเค
เอาป้อมก่อนเอาป้อม
ให้มี ไปกลางให้มีไป
กำลังไปพี่กำลังไป เดี๋ยวกูขึ้นธนูตีไกลก่อนแล้วกันนะ
ว่าการเยการเวตานี้ก็ไม่แย่นะ
ผีมันใกล้ตายแล้ว
กลางได้ซ้ำมัน
ไอตัวอยู่กลางไอตัวต่อ
แล้วล่างอย่า
ตายตาย
ดาร์กเกิดดาร์กเกิดดาร์กเกิด
เอาเลยเอาเลย
สลับเลยสลับ
ได้ได้บนได้บน
สลับเลย อดอดไปบนเลย
โอเคก็ทำ
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวกูโซโล่เอง
Team tower has been destroyed. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฉี่อยู่ล่างนะฉี่เป็นฟิกไปยังอ่ะ
ยังยังไม่รู้
มีฟิก
เล่นบนระวังนะ
บนตัวเดียวไหม
โอ้โหเหลือง
ไม่อยู่ไม่อยู่
ตีได้ตีไปตีไป สวยสวย โอ้โหยังมันเยอะว่ะ
โอ้โหคือมันมาหมดอ่ะ
โซย
โทษเลยโทษเลย โอ้กลายเป็นกัสปาเนี่ย
กี เขาจะถ่ายแล้วหนีซะหน่อยกู
เดี๋ยวดีก่อน
ให้ลองไปทอนมานะ เดี๋ยวก็จะหนูระยะ
คลิปกลาง คลิปกลางคลิปกลาง
ปล่อยล่างได้ปะ
ก็มันจะเข้าฟ้า
เอาไปนะก่อน
เราต้องปล่อย
ดูล่างได้ปะ
กูเอาลงไป
เฮ้ยไม่ต้อง ดูมังกรเลยดูมังกรเลยดูมังกรดูมังกร ล่างค่อยปล่อย
ศัตรูเรียก Dark Slayer มาแล้ว
เฮ้ยมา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 
เดี๋ยวมันยังไม่เอามันยังไม่เอามันยังไม่เอา
เออโซนไว้โซนไว้อย่าให้มันเอาไว้เออดีดีดี ที่มันซื้อไปยังที่ชอบเมื่อกี้ ที่ชอบที่เราไป
ยังนะ
โอเค ก่อนด้านเนี่ย
มามามาไม่มามากูเป็นหลังให้
เยอะ เยอะเลดเยอะเลด
เม็ดแดง
เอามังกรก่อนมังกร
สี่ตัว
เดี๋ยวรอให้มันมาเออรอให้แลน
สี่ตัว
มากูยืนให้กูกูยืนให้กูยืนให้พี่ท็อป
ด์มาร์คหลุด เออรอให้มันมาแหลมแหลมแหลมอะไรเงี้ยเขาเล่น
พี่ท็อปพี่ท็อป ได้
โอ้โหแม่งปีกว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออโอเคนะ
ติดตามได้เลย ไอ้ตัวมันตายแล้วอ่ะ
ถอยกลางได้ออกนะถอยกลางออกนะ
มีล้างมีล้าง
ลองฉี่นะลองฉี่
น่าจะถอย
โอเคโอเคไม่ทำคนล่างคนไหน
แม็กไบโอจะตายป่าวะ ไบโอมีของอะไรวะ
ตีหกเวนะมีสิบแล้ว
เอ๊ะมันบินบ้างเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่
ไม่ ไม่ไม่ไม่ จะเป็นเป็น
นี่นี่อ่ะอันนี้แหละบิน
ระวังฉี่พิงนะ
พอแล้วมั้งพอแล้วพอแล้ว
โอ้โหไม่ได้ฉี่ว่ะ
อะไร
เออ
ก็ไอเชื่อ เราทำด้วยสามทางได้ ช้าเกิดอ่ะ
ไอ้เฟรม
เฮ้ย ไอ้แซวก็ได้ฟ้ามัน
เอ้ยมาชี้ชี้ชี้
ไม่ไปรับรถ
เอาตัวมันอยู่เยอะนะเว้ย
เฮ้ย นะ
ตีคลองได้เหรอ
กำลังไปนะ
ไปรับรับ ตาย
กำลังไปนะ
พี่ท็อปมาเขียนไป
ตีนา
โดนเกี่ยวโดนเกี่ยว
เอ้ยลองฉี่
เอ้ยโบะมันจะตายนะโบะอะ
ต่อยฉี่ให้แล้วต่อยฉี่ให้แล้ว โอเคกูรับสามเอง
สวย
อุ้ย
โอ้โห มันแรงจังวะ
ระวังกิ้งตัวระวังกิ้ง โอได้โอได้โอได้
กลับไปเก็บกลับไปเก็บตำรวจเอาไว้
ได้ได้ได้
สวยสวย
ได้ฮะ
ได้ป้อมกลางได้ป้อม
แล้วก็เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเข้าไปเปิดมันให้
ตาต้าน่าตาต้าน่าจะเกิดมาเคลียร์ได้อยู่น่าจะได้แค่ป้อมกลาง
ได้ได้ได้โอเคก็ก็คุมแล้วไป
เออว่าฉี่ก็เกิดแล้วก็แยกไปทำเลนกันนะ
กลางกลางถอยเร็ว
ป้อมก่อนก็ถอยนะ
เอาเอาเอาเลี้ยงมันก็ได้เอาเลี้ยงมัน เอาเอาไปแล้ว
เก็บไปทำไรเอ้ยไม่ต้องดิ จะปล่อยล้างเอา เอ๊ะใกล้ใกล้หมดยังไอ้หมี
ได้หมดแล้วนะ
ใกล้หมดยังดาดาไปละ
หมดแล้ว
ใกล้หมด โอ๊ตมาหนัวมา เนี่ยรอดักในพวกเนี้ยเนี่ย
ไม่มังกรเกิดเหรอ
มีเคิร์ดอยู่นะ
เอาได้เอาได้
เออ
ก็มันจะไปการล่างก่อน
ใช่ใช่ใช่ วิ่งสามสิบปีครับกูว่า
มีแดงนะมีแดง
โยง โยงใส่น้ำเกลือ
ไปโอตีแดงอยู่ แดงแตกละ สามป้อมบนมาล่ะได้วอล
เอาเลยเอาเลยได้โอนเลย
ก่อน
ไม่อยู่ครับ
เออได้วอล ไอ้นี่นะ
ไอ้หมีมันไม่อยู่เหรอไอ้หมีได้มา
มีมีแค่กลางแล้วมีแค่กลาง
เอ้ย เดี๋ยว ต้องรีบไม่ต้องรีบเอาไม่มีมาเออไม่มีมา
น่าจะได้แหละป้อมสามพันเอง
ลงฉี่อะ
ระวังระวังมันเปิดแล้ว ผมไม่มี
โบตายโบตายโดนดึงอ่ะไม่ได้เชื่อมซันโต้นะโดนดึง
อะไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
ได้กลางกลางกลางเข้าเข้า
ตีกูตีกูตีป้อมกูเหอกูเหอ
กลางเข้ากลางเข้า
เข้านะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวรอเข้าไอโออยู่
เฮ้ยแชร์แชร์โอ้ไม่ต้องเจอ
รู้ว่าเดี๋ยวมัน
เข้าไอโอ
สวย ใครบอกเล่นมวยไม่เป็นพี่ท็อป